เอาอันนั้นก็ได้หรอกนะเออเออเนี่ย
มาหาหน่อไม้ค่ะ มาเจอพอดีเลย นี่ค่ะหน่องามงาม
น้องแปด
เอานะ
เอาเลย อันนี้มันอยู่ตรงกลางแต่มันง่ายหน่อยค่ะ มันไม่เบียดกับใคร
มันอยู่ข้างบนเลยนะ อยู่บนลำต้นเลย
นี่ครับ ไหนจะแปลหนีเด้อ เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องเอาลึกมากหรอกลูก
นี่เนาะ
สูงๆจังหน่อย นั่นแหละ อึ๊บ นั่นแหละ ได้ปลาแล้วจะเอาหน่อไม้ไปแกง
ครับ
นู่นข้างบนนู้นเห็นไหม
หน่อบนนี่
มีหลายหน่ออยู่ค่ะ
โอ้แข็ง
หน่อไม้ก็หน่อไม้เฮานี่แหละค่ะ อีกสักจุ๊บสองจุ๊บค่อยดึง มา
โดนมา นี่
นู่นอีกหน่อหนึ่ง
โอ้เดี๋ยว
นั่น
เดี๋ยวต้องหาวิธีหา
ถ้ามันยากก็ไม่ต้องเอาหรอกลูกนี่เอาหน่อนี่
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับงานออกมาได้ ครับ นี่ ใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่
แข็งโป๊กเลย
ใหญ่ก็แข็งนะมันอยู่ข้างในนะ มันเบียดอยู่ก็ไอ้ต้นอื่นไง ระวังหนามมันตำนะลูก แต่ต้นนี้มันไม่มีหนามอะค่ะแต่มันมีไอ้พวกเขาเรียกอะไรมันนะ
เสี้ยน
ไอ้แขนงมันอะแขนงของไผ่น่ะเล็กๆน้อยๆนั่นแขนงมันเยอะ
มันติดตรงนี้
นั่นเสียงดังโป๊ะเลย ปาติโท ไอ้ยังใหญ่ โอ้โอ้นั่นตามอันนั้นอีกนะ
ไม่เข้า
ยายว่า
ตามไม่เข้า
ระวังมันกดลงมาลูก เออนะ นะนี่อีกหน่อหนึ่ง
ตรงนี้นิดหน่อยข้างกัน ข้างกันนี้หน่อย
ข้างกันมีอีกไง
ครับ ใช่หรอ
ใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่แต่มันหน่อยังเล็ก
โอ้ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอามันเอายาก
เอ้ยไม่เล็กเท่าไหร่
แม่เว้ย มันอยู่ในหลืบนั่นก็ยัง จะเอามันเนาะ
เอา ได้ละลืมใหญ่นะครับ ไปโดนมาแล้วล่ะยังไงก็ต้องเอา เพราะว่าสับอันใหญ่มันไปโดนอันนี้เนาะ
อ๋อเล็กนิดเดียว
เพราะว่าสับอันใหญ่ไปโดนแล้ว
มานี่อันสุดท้ายนี่อันนี้
ไหนล่ะ นี่ไง
ตรงนี้เลยโอ้เห็นไหม
นี่
เดี๋ยวยายนี่ก่อน ตามมันดีนะก็ตากูนี่แหละ ระวังกระแทกใหญ่
ได้ละ หมอกำลังสวยๆเลย แต่เอาไม่ขึ้น
เอาอีกทีนึงกระแทกอีกทีนึง
มาติดแล้วนะ
มันติดอีนั่นน่ะข้างๆมันน่ะลูกไอ้
ไข่
แขนงมันน่ะแขนงไผ่น่ะ แขนงมันลายไง แขนงมันค้ำเอาไว้เลยนั่นน่ะ super super สรุปผลงานนะคะ หน่อไม้ก็พอกินอยู่ค่ะ วันนี้ที่เมืองไทยไม่ผิดหวังค่ะ นี่1 2 3 4 5 6 7 8ได้8หน่อ โอ้ยกินเป็นเดือนนะคะเป็นเดือน